ไม่ใส่ฟิลเตอร์อยู่ สวย
ไม่ใช่แล้วผมยุ่ง
ไม่เป็นไร คนเราอยู่บ้านไม่ต้องสระผมก็ได้
หนูสายแล้ว แต่ว่าหนู เอายังหาย แป๊บนึง
อร่อย อร่อย หิวมาก กินน้ำแบบเป๊ปซี่ค่ะ ทำไมไม่มีคนบอกว่าเธอสวย
ฮะ
มีคนบอกว่าเธอสวยบอกว่าสวยเหมือนพี่สาวเลยไม่พี่สาวสวยกว่าเพราะพี่เกิดก่อน
หนูขอน่ารักแทนได้ไหม
เออน่ารักกันนะ มาเข้ามา เออน่ารัก อ๋อตอน ตอน เมื่อกี้นางเอมันบีบซอสให้ฉันแบบ เหมือนขี้มดอะ
กินเยอะเดี๋ยวมันเค็มนะ
ไม่เค็มซอสมะเขือเทศมันเปรี้ยว ผ้าติดปิดตาที่ไหนอันนี้ ไม่รู้อะเหมือนไปทำงานแล้วลูกค้าให้มามั้ง
เหมือนมีเนยอะ
<laughs>
ขอหน้าใครที
อืมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนวาดคนเดียวกันกับมีเนย หรือเปล่าไม่รู้ขอโทษนะคะ ถ้าหนูจำผิด แต่หนูน่าจะจำถูก อืม บ้านมีเก้าอี้ยังยังไม่มีค่ะ มีตัว
ใช้เก้าอี้โต๊ะกินข้าว
มีตัวเดียวน้องแย่งไปไปนั่งละ อร่อย กินมั้ยอืมกำลังจะนอนไม่ต้องนอน เป๊ปซี่กินกับอะไรว่าอร่อย แซ่บไหมแซ่บเวอร์
หนูไม่เคยกินนี้เลยนะมันคืออะไรอะ
เปปเปอโรนีไง
อ๋อ
ไม่เคยกินหรอ
ไม่ค่อยสั่งไส้เนี่ย
ปกติกินฮาวายเอียนใช่ไหมล่ะ
สั่งจะกินชีส เอาไว้ต้องกินตอนที่สามสั่งให้
มันก็ต้องมีโปรตีนมั้งปะ อืมอร่อยมากๆอืมทำไปว่า อืม อืมมีไก่ด้วย ไม่ได้เห็นหรอกเพราะว่าลูกค้าไม่เข้า ไม่เห็นว่าจะสั่งของอะไรมา อืม แกะให้ แกะให้หน่อย คนนี้วันเสาร์วันเสาร์แล้วเหรอ
แต่ว่า
วันนี้ซีรีส์ฉันมาแล้ว จะดูซีรีส์
ดูเรื่องอะไร
จองปีก
ชื่อเรื่องเหรอ
หืม อะไรนะ
ชื่อเรื่องเหรอ
ไม่ใช่พี่จองปีก ไม่ใช่ชื่อเรื่อง
มันมีแต่น่อง
อืม
ก็ว่าทำไมพูดปีกปีก
เรากินปีกอ่ะ เขาไม่ให้ปีกมา แต่ในแอปมันเขียนว่าปีกไก่
แต่ได้น่องมาสี่
ในแอปมันเขียนว่าปีกไก่บาร์บีคิวทำไมได้น่อง ขอคำตอบ ไม่ไม่ยอมเรื่องนี้ไม่ยอม ในแอปเขียนว่าปีกไก่บาร์บีคิว ทำไมฉันได้ ทำไมฉันได้น่อง อืมฉันไม่ได้สั่งน่องฉันสั่งปีกไก่ นี่ มึงเนี่ย ปีกบนเหรอ อันนี้คือน่องไม่ใช่เหรอ นี่ไม่ใช่น่องเหรอ
มันน่องไม่ใช่เหรอ
อันนี้น่อง ทุกคนนี้น่องหรือปีก ไม่ชวน เจ แอน มาดินั่งรถมาเลยมา นั่งรถมาเร็ว นั่งมา บอกให้นั่งมา
เขาบอกว่ามันคือปีกบน
ไม่น่อง <laughs> กูไม่ยอมให้เป็นปีกจะเป็นน่อง
จะวีน
อ้าวกินปีก
มีแต่คนบอกปีก
ไม่ ไม่ต้องมาปีกบนปีกล่างจะเป็นน่อง อันเนี้ยน่อง จะกินปีกปีกที่มันเป็น แบบเนี้ย อันเนี้ยน่องไม่ใช่ปีก ไม่ดูไม่ฟังห้ามเถียง ไม่รับความเห็นต่าง ยัง แต่ก็อร่อย ฉันยกมาให้มันไกลไป ไม่ให้เห็นหรอกว่ากินอะไร ถ้าลูกค้าไม่เข้าก็จะไม่ให้เห็นคนละชิ้น
เอากินเลย
ไม่เอา
เรากินไปสองแล้วอะ แล้วพี่ออมกินชิ้นครึ่ง
เธอจะกินไปสองได้ไงมันหก
เรากินไปสอง
มันหกมันต้องกินคนละสาม
เรากินไปสองแล้วพี่ออมกินไปเท่าไหร่
พี่กินไปสองแสดงว่าเราต้องกินอีกคนละหนึ่ง อย่ามาเนียน ไม่ได้ตกเลงนะเว้ย ทำไมอ่ะ พอจะกินอร่อยไหม พอจะทำแบบ ช่อง เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้ไหม ดูจะเป็นแบบ บล็อกกินได้ปะ ไม่ได้อะ
ไม่ได้ตั้งแต่ปีกบนปีกล่าง
แต่ว่าถ้ามันเป็นปีกแบบเนี้ยมันจะอร่อยไง นึกออกไหม
แต่ปีกมีสองกระดูกปะ
ใช่ปีกมันถ้าปีกแบบที่พี่คิดอะมันจะมีกระดูกสองอัน
แต่หนูชอบกินน่องเพราะมันมีกระดูกเดียว
ก็เขาบอกว่าในปีก
ปีกบน
แล้วน่องเป็นแบบไหนอะ
แบบนี้ไง
เอออันนี้คือน่องไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วปกติน่องเป็นแบบไหนอะถ้าอันนี้ไม่ใช่น่อง คือดูดไก่ออกไลน์มันน่าเกลียดปะอยากรู้
หึ
ดูดไก่ออกไลน์มันน่าเกลียดปะ <laughs> อยากรู้ น่องคืออันใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่
น่องเล็กไง
อืม ไก่เล็ก ไก่ไดเอทปะ อันนี้น่าไก่น่าจะไดเอทมั้ง แบบพวกเธออาจจะกินไก่ตัวใหญ่มาไงฉันได้ไก่ตัวเล็กไงมันก็เลยน่องเท่านี้ คนละชิ้น อย่าลีลา
กินเป๊ปซี่ปะ
กินเอาอีก กินให้หมดนะคะ food waste นะคะ บ้านเราไม่มีเป๊ปซี่ต้องซื้อนะคะ ต้องซื้อติดบ้านไว้ อืม อืม อืมเออ
ไม่กล้าเลยเลย
มันเก่าแล้วไงเรากินมา ตั้งกี่อาทิตย์แล้วอะอีกขวดเนี่ย กินด้วยอะ กินไหม มาหาดิ เดี๋ยวเลี้ยง เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง ออกไปเลยปะ
อย่างตอนแรกพี่ออมจะเอาเก้าอี้นี้ไว้ให้หนูทำงาน นั่งได้ครึ่งตูด
<laughs> ก็พ่อบอกว่าพ่อบอกอันนี้สบาย
ถาปนิก
ก็พ่อบอกว่าอันนี้สบายเอานี้แหละพ่อเชียร์
แล้วพี่ออมคิดดูหนูนั่งทำงานกี่ชั่วโมง
ก็ไม่รู้พี่ก็พี่ก็ซื้อตามพ่อไง อ๋อทีนี้มันก็เลยต้องมาอยู่ข้างล่างแต่ว่าต้องไปซื้อคู่มันมาเพราะว่าตอนนี้มีตัวเดียว
อืม
พอมีตัวเดียวมันก็นั่งได้คนเดียว
ถามคนอื่นเขาก็รู้นะว่าเก้าอี้แบบนี้ไม่ใช่เก้าอี้ทำงานอะ
เธอยกให้เขาดูดิว่าใช่ไหม เธอลองยก <laughs> เขามองไม่เห็นไง
ยกเลยเหรอ เอามามา
เออเธอลองยกดูว่าอันนี้มันนั่งทำงานได้ไหม
เก็บเก็บ
อ่าเดินเตะโต๊ะ มันก็นั่งได้ถ้าคนมันจะนั่งอ่ะ
แต่ก็ไม่นั่งดีกว่าค่ะเนี่ย
ทุกคนว่าอันนี้มันนั่งทำงานได้ไหม
เก้าอี้นั่งทำงานของสถาปนิกตัวน้อย
เอ้ย ก็พ่อบอกอันนี้แหละสวยพ่อบอกไง ดูมินิมอล
มินิมอล
พี่ก็ซื้อตามพ่อเนาะพี่ก็ไม่รู้อะเนาะ เอาแมวไหมลายเสือ ที่บ้านมีหมูอยู่แล้วค่ะ มีตัวหนึ่งเป็นหมู ตัวหนึ่งเป็นเป็ด
แต่ว่าฮานอยผอมลงนะหนูรู้สึก
ใช่มันผอมลง
ทำไมอ่ะพี่พีไม่อยู่
ไม่มัน มันต้องมีคนแย่งข้าวฮานอย
พี่ยอมไม่แย่งมันนะ
ก็พี่ไม่อยู่ไง พี่ไม่ได้ไปไงเพราะพี่ไม่ได้ไปมันก็ไม่มีใครแย่งข้าวมันก็เลยผอมไง
อืม
เอาพูดจริงต้องมาแย่งนะแบบทำเป็นกินแบบ ทำเป็นกินของมันอ่ะมันจะห่วงมันก็จะมากิน
ผอมแบบเห็น เห็นไม่เห็นพุงอ่ะ
อืม
แบบถ้าเทียบ
ฮ่องกงมันอ้วนขึ้นหรือเปล่าเราเลยเทียบกับฮ่องกงอ่ะ
ไม่ปกติมันตัวเป็นก้อนไงฮานอยแบบก้อนฝุ่น
มันผอมมันเป็นสาวแล้ว
รักสวยรักงาม
อืม <laughs> มีคนบอกฮานอย diet ไม่มันไม่ได้อะไรเอ็ดหรอกทุกคนแต่ว่านิสัยมันเพี้ยนอะ มันเพี้ยนแบบ ฮานอยทำหมันมาจะปีหนึ่งแล้วอะแต่ทุกวันนี้ยัง heat อยู่ ยังมีช่วงที่ heat อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงที่ heat อะจะไม่กินข้าว คือปกติแมวที่ทำหมันอะมันจะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นใช่ป่ะแต่ฮานอยแบบ มัน heat อะ ซึ่ง ไม่รู้เกิดจากอะไร คือตอนแรก
นิสัยส่วนตัวแมวป่ะ
อืมก็ตอนแรกพาไปหาหมอนึกว่า นึกว่าทำหมันไม่ติดแต่ทีเนี้ยหมอหมอเขาบอกว่าไม่น่าทำไม่ติดนะน่าจะเป็นแบบนิสัย
อืม
ส่วนตัว ฉันก็เลยไม่รู้ต้องทำยังไง มีใครเคยแบบแมวทำหมันแล้วมันยังฮีทอยู่ไหม แล้วไม่มีอะไรกระตุ้นด้วยนะเพราะว่า ฮ่องกงก็ทำหมันแล้วเหมือนกัน งงมาก อยู่ดีก็ติดสาว เคข้าวล่าแบบไหนอร่อยมาก ชาไทยคืออย่างนี้ สุดๆ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เราเหรอ ไม่ได้แม่บอกว่าถ้าร้องเพลงตอนกินข้าวจะได้ผัวแก่ มีใครเคยได้ยินไหม แม่เคยบอกใช่ไหม เห็นไหม ร้องเพลงฉันกินข้าวอยู่ฉันจะร้องได้ไงเธอต้องร้องให้ฉันฟัง เพราะเธอต้องร้องเพลงให้ฉันฟัง ไอ้หยอย มี
เหลือไก่สามชิ้นอะ
พุง พุงติ่ง ชีวิตจริง ออกกำลังกายหน้าท้องไง ยุบหนอพุงหนอไม่ใช่ <laughs> ยุบหนอพองหนอไม่ใช่ยุบหนอพุงหนอ
พี่ออมเคยเลอให้แฟนคลับฟังเหรอ
ไม่ เคยเหรอ
ไม่รู้เขาบอกอย่าเลอนะ
ไม่เคย พูดไปเรื่อยเพอเจอร์
เสียงใคร ฮ่องกงเสียงใครหน่อย
พี่หาฮานอยไม่เจอ
หนูจำได้ว่ามันเดินเข้าห้องพี่ออม
นั่นแหละแต่หาไม่เจอ อืม ทุกคนไม่ต้องห่วง เรากินดึกแล้วเราจะออกกำลังกายไปด้วย จุดจบ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ไปขวา เฮ้
นี่นะคะคือทุกคืนที่ต้องเจอ เวลากลับบ้าน
เฮ้ ไปโยก จิ้ม โยก จิ้มเฮ้ย โยก อืม หันหลังลุก ไป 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 เอ๊ะ โลเอล โลเอล ฟิลฮูลโล เอ๊ะโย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 
พี่ออมเคยเห็น
ขึ้น ฮึ
คลิปใน TikTok ปะที่พี่ออม เต้นข้างหน้าแล้วมีคนเต้นตามโฟอีฟเต้นตาม
อ๋อของกลางเหรอ
แล้วมีคน ไปคอมเมนต์ว่าเหมือนผู้นำเต้นแอโรบิกอะ
เอ๊ะใส่ใจนะเนี่ย เออได้ยินปะได้ยินละ
ได้ยิน
ได้ยินละทุกคนได้ยินนะ
ตัวไหน อันไหน
ฮ่องกง มันน่าจะลงมาเพราะมันได้ยินเสียง กงมานี่
ก็มา
กินไหมไก่ มือเลอะไม่อยากอุ้มกงอะ เอ้ยแต่มือนี้ไม่เลอะนี่นะ
ปกติค่ะปกติพี่เป็นแบบนี้ค่ะ ไอ้ที่อยู่ข้างนอกที่แบบเรียบร้อยคือผิดปกติ <laughs> อายุสิบเก้าค่ะ อลปคืออะไรอ่ะ
โยก โยก ซ้าย ขวา
ดูหน้าแมวว่าชินไหม
หมุน หมุน
ถ้าหน้าชินแสดงว่าปกติ
หมุน กินไก่ไม่โดนนะ อ้าว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะนะ อย่าถีบมันมินะเฮ้ยถีบเฮ้ย นี่ทุกคนฉันจับปลาฉลามได้ตัวนี้ ฮูฮ่า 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 โอ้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 เหมือนงูเลยงูเหลือมบ่ งูเหลือมบ่นี่
มีคนบอกว่าฮ่องกงหน้าดูเอื่อม
โย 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 โย
ๆว่าแล้วทำไมคนถามว่าเคยเลยหรือเปล่า
ไม่เคย ฮ่องกงเลย จับยกนิดเดียวแก๊สเยอะเชียว โอ้ยขนเข้าปากอ่ะกูกินทั้งไก่ทั้งขนแมวโอ้ย ขนเข้าปากจริงอะเนี่ย ใช่เสียงฮ่องกง ฮ่องกงเป็นดาราทำไมทำอย่างนี้เนี่ยเราดังแล้วนะรู้ไหม คลิปใน Twitter เอ้ยคลิปใน X อะ คนแชร์ตั้งเท่าไหร่รู้ไหม เหลือสองชิ้นอะ กินไหม
ไม่กินกินเลย
เอาไว้ให้พ่อ ทุกอย่าง ทุกอย่างที่สองพี่น้องนี้กินไม่หมดเหลือให้พ่อ และพ่อก็จะกินให้หมด <laughs> อิ่ม มีเสียงด้วย ซ่าไม่ซ่าคิดดูอะเป็นอาทิตย์อะยังซ่าอยู่ของเขาดีจริงเห็นไหม เฮ้ยอิ่มแล้ว ห้ามกินทุเรียนทอดกับ เป๊ปซี่นะรู้ไหม
แต่ในตู้เย็นมีทุเรียนนะ
ใช่
อร่อยด้วย
เขาบอกห้ามกินอ่ะ
หนูกินไปเมื่อไม่นานมานี้
กินได้ แต่ว่า
ต้องเป็นระยะ
ใช่ อ่ะออกกำลังกาย มีคนบอกว่าเธอหน้าเหมือนฉันตอนแข่งรายการ อาจจะไว้หน้ามาหรือเปล่า
อาจจะ
ไม่ตอนนั้นฉันแบบมีแบบ baby fat นิดนึงอะไรเงี้ยช่วงวัยเธอ
จริงๆหนูไม่ได้อ้วนนะคะหนูมี baby fat
ไม่เป็นไรเป็นวัย
อืม
ปล่อยให้มันเป็นวัยเดี๋ยวรู้ไหมโตขึ้นหน้าเราก็จะตอบมันก็จะแก่ มี baby fat นั่นแหละให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ถ้ารีบก็ไปฉีดจบ เราไปดูหนังกันต่อไหม ดูหนังกันต่อดีกว่าทุกคน ทำไมทำหน้าอย่างนี้วะฮะ ไปดูหนังดีกว่าบ๊ายบาย ไปละ โอ้ยฟิลเตอร์หลุด โอ้ my god
ทุกคนดูชิน
กลับมายังอ่ะ หายไปแล้วไปละฟิลเตอร์ หลุดไม่ได้ละมัน มันจะเห็นหน้าธรรมชาติอันสวยงามของเราเกินไป ไปละบ๊ายบาย อีกแล้ว